แจ้งข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ ในการจ่ายเงินจ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ และมีตารางการจ่ายเงินออกมาชัดเจน ส่วนใครได้รับสิทธิ์อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินนะคะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินจะมีรหัสลำดับพื้นที่ในการโอนเงินครั้งนี้ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินที่สำคัญโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ ตารางการจ่ายเงินจะมี 2 รอบด้วยกันในการรับเงิน ใครที่อยู่ในส่วนของรอบไหนและที่สำคัญในการจ่ายเงินเริ่มจ่ายมาตั้งแต่วันที่ 8 9 10 11 และรอบที่ 2 จะไปจ่ายอีกครั้งหนึ่งคือ วันที่ 14 15 16 กันยายน 2565 ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้รับกันคนละเท่าไหร่ รับอย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน พี่น้องประชาชนคนที่ถือบัตรคนจนผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาเปิดเผยนะคะ คุณผู้ชมว่าทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานตอนนี้ค่ะ ได้มีการคืนเงินกรณีลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนที่เข้ากองทุนประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนก็คือในช่วง 2 รอบเดือนก็คือ เดือนสิงหาคม 2564 ถึงเดือนมกราคม 2565 แล้วก็รอบที่ 2 งวดเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ โดยทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะโอนเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งจะมีการโอนเงินทั้งหมด 2 รอบนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะสำนักงานประกันสังคมแจ้งข้อมูลข่าวสารในการโอนเงินตามลำดับรหัสพื้นที่ โดยเริ่มจากกรุงเทพมหานครก่อน แล้วก็ต่อด้วยปริมณฑลค่ะ สุดท้ายก็ในพื้นที่ทางภาคใต้ขอให้ผู้ประกันตนรอรับเงินโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์แน่นอนค่ะ และรัฐบาลยังฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ให้รีบนะคะ ให้ท่านรีบไปดำเนินการผูกบัญชีก่อนวันที่ 8 กันยายน 2565 ซึ่งจะสามารถโอนได้ใน รอบ 2 ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 ค่ะ ตารางการจ่ายเงินนะคะออกมาแบบนี้ก็คือ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 กำหนดวันโอนเงินคืนนะคะสำหรับเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนดังนี้ รอบแรกค่ะคุณผู้ชม เริ่มจ่ายนะคะสำหรับผู้ที่ผูกบัญชีก่อนวันที่ 1 สิงหาคม จะได้รับการโอนเงินคืนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ช่วงระหว่างวันที่ 8 9 10 แล้วก็ 11 ค่ะ ส่วนใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ จะเป็นกลุ่มที่ 2 ก่อนวันที่ 8 กันยายน ก็จะได้รับเงินคืนอีกครั้งหนึ่งระหว่างวันที่ 14 15 16 ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะ คุณผู้ชมจะมีการโอนตรงเข้าบัญชีให้ได้รับกันคนละเท่าไหร่ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ